มาดูเรื่องของการดำเนินการทางกฎหมายนะครับปัญหาของบ้านเราเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านก็คิดตรงกันว่า ไอ้ที่คนที่มัน มีอำนาจบัตรใหญ่แล้วไปทำผิดกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ย องค์กรอิสระต่างๆทำไมเดินงานช้าเหลือเกินนะครับเดินงานช้ายิ่งกว่าเต่าเดินอีกนะ เนี่ย เอาตั้งแต่เรื่องที่มีคนไปร้อง นะจำได้ไหมครับที่มีหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะเข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า นะหลังจากที่เศรษฐาทวีสินเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะกรณีตั้งพิชิตชื่นบาน แล้วก็ มีการเข้าไปคุยกันนะก็มีคนตั้งประเด็นว่าอ้าวแบบนี้เนี่ยทำไมต้องไปตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้าล่ะตอนหลังก็มีข่าวมาว่าคนนั่งหัวโต๊ะเนี่ยเป็นทักษิณชินวัตรแบบนี้มันเข้าข่ายการครอบงำพรรคการเมืองหรือเปล่า มีคนไปร้องไว้ตั้งนานแล้วนะครับปรากฏว่า ล่าสุดครับ มีรายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่าวันนี้แหละนะครับคณะกรรมการสอบสวนซึ่งมี6คำร้องทั้งหมด6คำร้องเนี่ยนะครับที่มีผู้ร้องขอให้กกต.พิจารณาสั่งยุบพรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิม จากกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีสั่งยุบพรรคเพื่อขออภัยอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการครอบงำชี้นำ รวมถึง6พรรคการเมืองยินยอมให้นายทักษิณครอบงำชี้นำที่บ้านจันทร์ส่องหล้า เพื่อพิจารณาเสนอชื่อบุคคลที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2567 โดยคณะกรรมการสอบสวนนี้นะครับตามข่าวบอกว่า จะเสนอเรื่องต่อนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง และมีคำวินิจฉัยและหากเห็นว่ามีความผิด ก็จะเสนอให้กกต.มีมติ และหลังจากนั้นนายทะเบียน ก็จะส่งศาลรัฐธรรมนูญเพื่อที่จะให้มีการยุบพรรคต่อไปตามพรบ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 มาตรา 29 ที่มีสาระบอกว่าห้ามมิให้ผู้ ที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมือง ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม การที่พรรคเพื่อไทยและ6พรรคร่วมรัฐบาลเดิมยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคกระทำการอันเป็นการ ควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในประกอบมาตรา 28 และให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 92 วงเล็บ 3 ต่อไปนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กกต.ก็ได้เชิญผู้เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงนะครับรวมถึงนายอนุทิน อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายสันติพร้อมพัฒน์แกนนำพรรคพลังประชารัฐ และอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขที่อยู่ในที่ประชุมบ้านจันทร์สองล่าซึ่งตอนนี้นะครับทั้งสองคนก็ไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็กกต.ก็เชิญไปให้ ข้อมูลเพิ่มเติมกับกกต.ซึ่ง ผู้ร้องเรื่องนี้นะครับมีทั้งหมด4คนนะครับ4คณะ4คนก็ประกอบไปด้วย 1. บุคคลนิรนามบุคคลนิรนามแปลว่ามีตัวตนแต่ไม่ประสงค์ออกชื่อนะครับ 2. ว่านายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดี 3. นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ 4. นายนพรุตวรชิตวุฒิกุลนะอันนี้ก็เป็นอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวนะครับนายนพรุตนี่ก็ไปร้องหลายเรื่องนะแต่ว่าทั้ง4คนนี้ร้องประเด็นเดียวกันก็คือเรื่องการครอบงำนะการครอบงำพรรคการเมืองว่าทั้งคนที่ครอบงำนะ และคนที่ถูกครอบงำโดยเฉพาะพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความผิดจริงอันนี้ถึงขั้นยุบพรรคเลยแต่ว่ากระบวนการเนี่ยต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญนะนี่ก็ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับในกรณีนี้นะครับ อันนี้คดีที่พ่อ ไปก้าวก่าย วุ่นวายยุ่งยากนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยนะครับทักษิณชินวัตรเนี่ยก็ไม่ต้องปิดบังไม่มิเม้นอะไรทั้งสิ้นเลยในการแสดงบทบาทการกำกับการอยู่เบื้องหลังการสั่งการต่อรัฐบาลชุดนี้ นะครับ เขาก็ยอมรับนะเขาบอกเลยเขาจำเป็นต้องเสือก นะ จำเป็นต้องเสือกจนจตุพรพรหมพันธ์เนี่ย วันก่อนไปพูดที่เวทีความจริงมีหนึ่งเดียวของ บ้านพระอาทิตย์เนี่ยนะครับที่มีคุณสนธิลิ้มทองกุลจัดและคุณจตุพรเนี่ยไปขึ้นเวทีเนี่ยจตุพรเรียกระบอบการปกครองแบบนี้ว่าระบอบเสือกธิปไตย นะ โดยคนเสือกนะ เพื่อคนเสือกอะไรแบบนี้นะเหมือนกับโดยประชาชนเพื่อประชาชน <laughs> นี่นะครับคือทักษิณประกาศตัวแบบไม่ต้องอายใครเลยแล้วไม่กลัวใครด้วยว่าเขาจำเป็นที่จะต้องเข้ามายุ่งวุ่นวายกับกิจการของรัฐบาล นะแล้ววันรุ่งขึ้นใช่ไหมฮะพอไป พูดที่เนชั่นเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็โชว์ให้เห็นเลยว่านี่ไงมาประชุมที่บ้านพิษณุโลกเลยมีอะไรไหม นะบรรดา พวก ลูกน้องทั้งหลายแหล่ก็ออกอ๋อรัฐมนตรีคลังเชิญนะแล้วก็ออกมาบอกว่าทำไมคนเขามีความรู้ความสามารถนะก็จะมาช่วยประเทศชาติ มันจะมีปัญหาอะไร อย่าอคติกันมากนัก อันนี้คือเรื่องของกกต.ที่เขาจะเริ่ม นับหนึ่ง จริงๆกกต.บอกไม่ผมนับหนึ่งมาตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วนะเอานับ 1.5 ก็แล้วกันนะเพราะกว่าจะเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าวนี่โอ้โห นะยิ่งกว่าสอนเด็กทารกฝึกเดินเสียอีก นะฮะ กกต.ทราบไหมครับว่าตอนนี้ประชาชนเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์เขารู้สึกอย่างไรกับกกต.ว่า ทำงานกันแบบไหน คือเวลาประชาชนลงถนนเนี่ย นะประชาชนลงถนน ก็ไม่ใช่เรื่องสนุกของประชาชนหรอกนะเสียงานเสียการเสียค่ารถค่าเรือค่ากินค่ากาแฟอะไรกันยุ่งยากวุ่นวาย ถ้าองค์กรอิสระ ทำงานกันเต็มที่รวดเร็วว่องไวรู้ว่าอันไหนเนี่ยนะเป็นคดีสำคัญที่อยู่ในความสนใจของประชาชนแล้วเป็นคดีที่มันส่งผล เสียหายต่อบ้านเมือง นะ ก็ต้องเร่งรีบทำให้มันกระจ่างชัดขึ้นมาคือไม่ได้บอกว่าต้องเร่งรีบตัดสินใจตัดสินว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกแต่ว่าคุณต้องรีบทำงาน และทำงานตรงไปตรงมานะ ตรงไปตรงมาแต่ช้าก็ไม่ได้นะยิ่งช้าถ้าสมมุติว่า ไอ้คนถูกร้องมันผิดจริงเนี่ยแล้วปล่อยให้กระทำความผิดไปเรื่อยๆวันหนึ่งบ้านเมืองก็เสียหายยับเยินย่อยยับได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เขาบอกว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอยุติธรรมเนี่ยมันถูกต้องเลยครับ นะก็รีบๆทำงานกันหน่อยเงินเดือนก็ไม่ใช่น้อยๆปีหนึ่งใช้เงินไปกับ กกต.สำนักงานกกต.เนี่ยเยอะแยะมหาศาลแล้วมันไม่ได้มีเลือกตั้งทุกวันไง ถูกไหมครับ ท่านไม่ได้ทำงานเลือกตั้งทุกวัน ปีหนึ่งไม่รู้4 ปีเนี่ยจะมีครั้งหนึ่งเลือกตั้งใหญ่ เลือกตั้งสจเลือกตั้งอบจเลือกตั้งเทศบาลเลือกตั้งอบต.นะไม่ได้เลือกตั้งทุกวันวันเวลาที่เหลือเนี่ย มันก็ต้องทำงานอย่างอื่น นะ ทำให้รู้สึกว่าประชาชนเขารู้สึกแหมภูมิอกภูมิใจหน่อยเวลาเดินผ่านหน้าสำนักงานกกต.แหมหน่วยงานนี้มันดีจังเลย อยากซื้อขนมไปฝากเจ้าหน้าที่เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่เดินผ่านแล้วบอกแหมดูสิตึกใหญ่โตหรูหราเลย เสียดายเงินภาษีจริงๆอย่าให้เขาพูดอย่างนั้นนะครับ